คนรักทั้งประเทศซุปตาร์หนุ่มฉลองอายุ ยี่สิบสี่ ปี แฟนคลับแห่ทุ่มของขวัญสุดอลัง ของขวัญทั่วมีคนรักทั้งประเทศ โด่งดังและเป็นที่รู้จักมาจากซีรีส์วายเรื่องแปล รักฉันด้วยใจเธอในบทบาทของโอเอ๋วจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร คู่จิ้นของบิ้วกิ้น พุทธิพงษ์อัศรัตนกุลสำหรับพีพีกฤษฏ์ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเกิดของพีพี ซึ่งในปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ แล้ว และในปีนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะมีแฟนคลับทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งเอเชียส่งของขวัญมาให้พีพีเยอะมากชนิดที่ว่าล้นท่วมหัวเลย ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอให้พีพีมีความสุขมากๆนะคะ